หลักสูตรสุดยอดเอกลักษณ์แห่งการสั่งจิตใต้สำนึก หรือภาษาอังกฤษที่อาจารย์ใช้คำว่า Ultra Signature Hypnotherapist เป็นหลักสูตรมาตรฐานสากลนะครับ ใช้เวลาเรียนฝึกอบรมประมาณ 8 วัน ใน 8 วันนี้นะครับ เราจะมีการฝึกอบรมเยอะแยะมากมาย อาจารย์จะสอนตั้งแต่ประวัติความเป็นมาของวิชาการสั่งจิตใต้สำนึก จนถึงระดับเป็นมาตรฐานสากลในรูปแบบของการฝึกอบรมชัดเจน เรามีเทคนิคถึง 16 เทคนิค International ซึ่งนักสั่งจิตควรจะเรียนรู้และเข้าใจและฝึกฝน พร้อมกับเราจะรู้ของเส้นทางของการเป็นนักสั่งจิต ว่าเราต้องเริ่มต้นจากตรงไหนและเรียนรู้อะไรบ้าง นี่แหละครับคือหลักสูตรที่ชัดเจนที่สุดที่อาจารย์ได้นำมาสอนให้ใช้เวลา 8 วันครับ
หลักสูตรนี้เหมาะกับใครคะ
หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เหมาะกับถามว่าเหมาะกับใครบ้าง หลักสูตร เอกลักษณ์แห่งการสั่งจิตใต้สำนึก เหมาะกับทุกคนถ้าต้องการเรียนรู้พัฒนาตนเอง เรื่องของจิตใต้สำนึกนะครับ เหมาะกับทุกคนและจะเหมาะมากสุดกับ คนหรือท่านใดก็ตามที่ต้องการเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์เป็นวิทยากร เป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักฝึกอบรมที่ต้องการทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสั่งจิตใต้สำนึก เพราะว่าหลักสูตร 8 วันนี้จะสอนคุณให้เข้าใจตามหลักกระบวนการวิทยาศาสตร์ทางจิตเชิงลึก แพทย์ทางเลือกแห่งอนาคต เรียนตั้งแต่ประวัติความเป็นมา ขั้นตอนที่ถูกต้อง สภาวะอารมณ์ที่ถูกต้อง การเขียนสคริปต์ที่ถูกต้อง และการใช้ขั้นตอนที่ถูกต้อง ผสมผสานกับเทคนิคถึง 16 เทคนิคขั้นพื้นฐาน ในระดับมหาวิทยาลัยในระดับยุโรปและอเมริกาเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น 8 วันนี้เมื่อเรียนจบออกมาแล้ว คุณก็จะเป็นนักสั่งจิตใต้สำนึกได้ จึงเหมาะกับทุกๆท่านที่ต้องการพัฒนาศักยภาพชีวิตทางด้านจิตใต้สำนึกเลยครับ
เรียนแล้วจะได้อะไรคะ
เรียนแล้วจะได้อะไร เมื่อเราเรียนแล้ว อันดับแรกเลยอาจารย์บอกเลยว่า คุณสามารถนำไปใช้ประกอบเป็นวิชาชีพได้เลย คุณสามารถเป็นนักสั่งจิตเข้าไปทำงานควบคู่กับการฝึกอบรมสัมมนา การฝึกสมาธิ หรือการทำกิจกรรม team building หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือการอบรมในองค์กรก็ได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการสื่อสารกับจิตใต้สำนึก เป็นเรื่องของการสั่งจิตและการโปรแกรมจิตใต้สำนึก นี่แหละครับคือสิ่งที่มันจะได้แล้วคุณจะรู้ว่าเมื่อจบแล้ว วิชานี้จะอยู่กับคุณตลอดชีวิตเลยครับ และที่สำคัญที่สุดอยู่กับลมหายใจของคุณจนวันสุดท้ายที่อยู่บนโลกใบนี้เลย ซึ่งวิชานี้คุ้มค่ามาก และจะบอกเลยว่าใครได้เรียนวิชานี้แล้ว เป็นวิชาที่ทรงคุณค่าที่สุดตั้งแต่อาจารย์เคยได้เรียนรู้มาอาจารย์พร้อมที่จะส่งต่อวิชานี้ให้กับทุกคนเลยครับแล้วเราพบกัน